เอี๊ยมตัดหญ้ามันเป็นไนลอนนะครับ เป็นตะข่ายไนลอน จะเบาๆนะครับ เบาๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดได้ แล้วก็สังเกตอะเสื้อผ้าผมก็จะไม่เปื้อนนะครับ ไม่เปื้อน เอี๊ยมมันจะกันให้เรา มันจะเป็นไนลอนตะข่ายแบบบางมากนะครับ แล้วก็มันจะมีความมันทนนะครับ ทนไม่ใช่ของที่เสียง่ายนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้นะทำความสะอาดได้ แล้วก็เวลาเราได้ปุ๊บเราก็แค่มาล็อกฟับแค่นี้นะครับ เข้าเอวได้กับคนทุกไซส์นะครับคล้องด้านหน้าเขาจะมีกระเป๋าเพื่อที่จะใส่เส้นเอ็นหรือใส่อุปกรณ์ของเรานะฮะตัวนี้ก็ 300 บาทนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปตัดหญ้าแล้วไม่อยากให้เสื้อผ้าเราเปื้อนเอาเวลาเอาไปซักแล้วมันติดเครื่องซักผ้าหรือมันคันเราอย่างเงี้ยเอี่ยมดีมากครับ ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย ใครสนใจทักมาได้ 300 บาทครับ